สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมปั๊ม Lanna Sword นะครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนออีกแล้วนะครับ ก็ก่อนมาดูของเด็ดนะครับ ก็แนะนำตัวกันก่อนว่าทำอะไรยังไงนะครับ ก็ผมก็มีผลงานก็คือรับซ่อมดาบนะครับ รับลงรักนะครับ ก็ซ่อมดาบก็คือซ่อมหวายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอย่างงานมีไหน อ่ะนี่ก็มีทั้งทำด้ามนะ นี่นะครับ นี่ด้ามนะครับ อันนี้ลูกค้าให้ทำนะ ด้ามผมใช้ไม้ไผ่นะ มีหลายท่านถามเข้ามานะครับ ว่าด้ามจะเอาไม้มงคลอย่างนั้นอย่างนี้นะ คืออันนั้นผมไม่เคยใช้นะ ถ้ามาผมนะ ผมจะใช้ผมจะใช้ไม้ไผ่อย่างเดียว เพราะว่า ดาบโบราณที่ผมมีอยู่ตอนนี้ที่ในมือตอนนี้ทุกเล่มเป็นด้ามไม้ไผ่นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าดาบของคนอื่นเขาใช้ไม้อะไรนะ แต่อาจจะมีไม้แบบอื่น แต่ผมยังไม่เห็นนะ เท่าที่ผมมีก็เป็นไม้ไผ่อย่างเดียว ไม้ไผ่ก็ไม่ใช่ไม้ไผ่ปกตินะ จะเป็นไม้ไผ่ตันนะ รูมันจะตันตันแบบนี้เลย เนี่ยจะเป็นไม้แบบนี้นะครับ ไม้ไผ่ตันที่ใช้อยู่นะครับ นี่ แล้วก็จะมาเหลานะครับ อ่า ก็หลังจากนั้นก็จะมีงานนี่งานงานลงรัก อันนี้ลูกค้าก็ส่งมาลงรักนี้ อันนี้รอแห้งสนิทอย่างเดียว แต่ก็แห้งละนี่นะ ก็สีกำลังสวยเลยนะครับ อ่าส่วนงานลงรักก็จะมีอีกอย่างก็คือ อ่างานทำดาบหลวงนะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ อันนี้ก็ยังรอรอลงรักอยู่นะครับ ลงรักฝักแต่ด้ามอะเสร็จแล้วนะ ด้ามก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีเพจ Facebook นะ ถ้าใครอยากจะขายดาบหรือต้องการซื้อดาบนะครับ ก็ทักเข้ามาในเพจนะ กดไลค์ให้ด้วยก็ดีนะครับ ทักเข้ามาเพจ Facebook แล้วก็หรือจะ Facebook ส่วนตัวก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างเนี่ย กดลิงก์ก็เข้ามาทักทายมาคุยกัน เหมือนจะมีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ละนะ ใครต้องการจะโทรมาก็โทรมาก่อนก็ได้นะ ก็มีให้คำปรึกษาได้ เฉพาะเท่าที่รู้นะ ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าข้อมูลดาบที่ผมมีเนี่ย ผมก็ยังต้องไปถามผู้รู้ท่านอื่นอยู่ เพราะว่าเขาเขาศึกษากันมาก่อนเนาะ เราต้องยอมรับข้อนี้นะ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มนะ อ่า ก็มีกลุ่มที่ผมเป็นแอดมินอยู่ ก็จะมีกลุ่มตลาดศาสตราวุธยุทธภัณฑ์โบราณนะครับ ก็เข้าไป สมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับเขาจะมีลงขายดาบโชว์ดาบโชว์ความรู้อะไรกันข้างในนั้นนะครับอยากรู้ว่าดาบเขาขายกันราคาเท่าไหร่ก็ทักไปถามราคากันได้ถูกใจก็ซื้อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีอะไรนะ วันนี้มีดาบเข้ามาอีกแล้ว สิบสามเล่มนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนนะเดี๋ยวแกะกล่องเล็กก่อน ที่มีสามเล่มนะ ดาบส่งตรงมาจากเชียงรายนะครับ เดี๋ยวก่อนอ่า อุปกรณ์การแกะก็ มีดเหลาเช่นเคย มาดูกันว่าสามเล่มแรกจะเป็นอะไร มา อ่าสามเล่มแรกโผล่ออกมาแล้วมาดูเล่มแรกกันนะครับ เล่มแรก ฝัก ก็ยังสมบูรณ์แต่หวาย ไม่ครบนะครับด้ามหวายเกือบเต็มนะ มาดูใบกัน วัดสันกันก่อนนะครับ เดี๋ยว เครื่องมือวัดอยู่ไหน อ่านี่ สันดาบหนาอยู่ ประมาณแปดมิลนะ ใบดาบ เรียวเล็กโหนกนะ ใบดาบโหนกชัดเจนเลยใบนี้โหนก โหนกอยู่ตรงนี้นะครับ ใครชอบใบโหนกก็เล็งๆไว้แล้วกันนะ อันนี้ยาว สิบเจ็ดนิ้วนะโหนกน้อยๆนะครับโอ้ใบสวยเลยนี่เห็นไหม นี่นะครับใบโหนกนะ ดาบสั้นๆแบบเนี้ย มันเหมาะกับการพกพานะผมว่าวัตถุประสงค์เขาน่าจะใช้มากับการพกพานะแต่ใบนี้สวยมากนะ ถึงจะละสั้นแต่สวยนะก็ไม่ถือว่าสั้นมากนะสิบเจ็ดนิ้วนะ สิบเจ็ดนิ้วก็ไม่ใช่ว่าเป็น น่าจะดาบถ้าทำตามโฉลกหรือเปล่าสั้นประมาณนี้นะผ่านไปเล่มแรกใบยาวสิบเจ็ดนิ้วนะครับ เล่มที่สองนะครับ หวายฝักมีอยู่บางส่วนนะ อ่าก็ถือว่ายังเหลือเยอะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝักนะ ส่วนด้ามก็มีหวายอยู่ โลหะที่ปิดส้นด้ามก็ยังมีอยู่ คอด้ามก็มีโลหะอยู่ สันดาบ เป็นสัน นูน จะนูนก็ไม่นูน จะจั่วก็ไม่จั่ว กึ่งๆระหว่างนูนกับจั่วนะ เล่มนี้ไม่มีตรานะ เล่มนี้เป็นปลายไว้นะครับ นะ เล่มนี้เป็นปลายไว้นะครับ ไว้หน้าแหลมมะ นะ สันหนาแปดมิลไว้หน้าแหลม ใบยาว สิบเก้า นิ้วนะ เล่มนี้นะ สวยงามนะครับ เหล็ก อ่า เขาขัดสนิมมาแล้ว เหล็กสวยเลยนี่ สิบเก้า นิ้วก็กำลังพอดีนะเนี่ย ความยาวกำลังพอดี เชือกเดิมนะครับ ใครงานเดิมๆทักมา เล่มนี้ถ้าจะเก็บก็เก็บได้นะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ สำหรับคนที่ต้องการแบบเก็บ เก็บอะไรที่มัน คือมันผ่านกาลเวลามาเนาะ จะให้มันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยากนะครับ มาเล่มต่อไปเลยครับ เล่มที่สาม ไว้ฝัก เต็มนะ นี่เชือก เดิม ใบมีลายนะ ใบมีลายฝังตอง สันหนา เจ็ดจุดห้า ด้ามหวายเกือบเต็มนะครับ ใบข้าวนะ มีละมีร่องเลือดนะครับ แต่ไม่ได้ตอกตรานะ ไม่มีตรานะ ใบยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน ใบยาว สิบแปด นิ้วนะครับ ใครสายเหล็ก ขูดร่องเลือดก็ นี่นะ เล็งไว้เลยนะ ใบสวยเลยนี่ นี่เลย ใบสวย นะ กำลังดี นี่น่าจะลำปางนะ ดูจากถวานะ นี่นะ ถวาลำปาง นะครับ โอเค ผ่านไปสามเล่ม เหลืออีกสิบเล่ม นะ อีกสิบเล่มนะครับ นี่ มัดรวมกันมาเลย ก็ อดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวได้ชม เหมือนจะมียาวสุดๆอยู่นะ กองนี้จะมันจะมียาวอยู่ อ่ะ เล่มนี้ก่อนแล้วกัน ฝัก ฝักก็สมบูรณ์นะ สมบูรณ์นะ สมบูรณ์นี่คือ ไม่แตก ไม่แตกนะ แตกอยู่บางส่วนตามกาลเวลา แต่หวายอ่ะไม่มีนะ เล่มนี้ ถ้าหวา หวาเป็นแบบนี้นะ ด้าม ถ้าเป็นไม้ไผ่สันหนาก็น่าจะประมาณเจ็ดมิล หวายด้ามหลุดหายหมดเลย สันหนาแปดมิลนะครับ มาดูใบกัน โอ้ ใบโหนกนิดๆนะ ใบโหนก โหนกแต่ปลายงอนนะ ใบก็ถือว่าสวยนะ นี่นะ เดี๋ยววัดความยาวกันก่อนนะ เล่มนี้ โอ้ โอ้ยี่สิบนิ้วครึ่ง เล่มนี้นะ เล่มนี้ยี่สิบนิ้วครึ่งเลยนะครับ ปลาย โหนกแต่ปลายงอนนะ ในรูปนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่า ตรงนี้โหนกแต่ตรงนี้จะเชิดขึ้นนิดหนึ่งนะ โอเค เล่มนี้ผ่านไปนะครับ ถ้านี่ไปเขาคงต้องทำหวายกันนะ ต่อมานะครับ เล่มถัดไป เล่มนี้ หวายฝักก็ ค่อนข้างครบเลยนะ มีเชือกนะ เชือกเดิม ด้ามไม่มีหวายนะครับ แต่มีโลหะเงินนะ นี่เป็นโลหะเงินนะ ตรงคอด้าม นะครับ ตาเต่าน้อยเลย ตัวน้อยเดียวเลย เล่มนี้ตาเต่างานลำปางชัวร์ สันหนา แปดจุดห้า มาดูใบกัน โอ้ ใบนี้คล้ายๆของผมเลย นะ ใบตาเต่านะ ผมมีอยู่เล่มหนึ่งคล้ายๆใบนี้เลย แต่ลุกไม่ได้ ดาบเต็มหน้าตักเลย ตาเต่านะ เต่าตัวน้อย เต่าเหลี่ยมนะ ตัวเล็กมากนะ ถ้าเต่าเหลี่ยมเนี่ยที่ที่ที่เคยไปถามพวกรุ่นพี่เขามานะ เขาบอกว่าเป็นเต่ายุคยุคปี สองพันห้าร้อย นะ ก็ประมาณ หกสิบ ปีนะ แต่เขาก็ระบุชัดเจนไม่ได้นะว่า สองพันห้าร้อย เป๊ะไหม เขาก็ให้ค่าบวกลบมาก็คือบวกลบ สิบถึงสิบห้า ปีนะ ก็อาจจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบ หรือไม่ก็ก่อนปี สองพันห้าร้อย ไปสัก สิบถึงสิบห้า ปีนะ ที่ได้ได้ข้อสันนิษฐานมานะ ใบนี้ สิบเก้า นิ้ว ถือว่าสวยนะ คือใครที่เก็บตาเต่านะ ก็ ก็ลองทักเข้ามานะ นี่แหละ ถ้าเต่าเก่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีลายนะ ถ้าหลังปี สองพันห้าร้อย นะ เขาว่ามันมีลายกันนะ ตอกลายนะ แต่ผมก็มี มันก็ไม่เสมอไปนะ ผมมีดาบอยู่เล่มหนึ่งก็คือเป็น เป็นดาบตอกลายเหมือนกันนะ ดาบตอกลายแต่ว่า เป็นเหล็กตีทบ อ้าว แสดงว่าเก่านะ โอ้ เล่มนี้มีหนังรองคมด้วย นี่ฝักมีหนังรองคมด้วย รัดปอก เดี๋ยวต้องรื้อรื้อดูว่ามีอันนี้หรือเปล่า มี ตาทหารลำพูนหรือเปล่า นะ มาอีกเล่มหนึ่ง เล่มถัดไปนะ เล่มนี้ก็หวาย ขาดหายไปแต่ฝักสมบูรณ์ไม่แตกนะ โอ้ฝักเป็นไม้สวยเลย เล่มนี้สันจั่วนะ ด้ามก็ไม่มีหวาย หนาเก้ามิลนะครับ สันหนาเก้ามิลไม่ตอกลายนะ โอ้ปลายเรียวยาวนะ โหนกเหมือนกัน โหนกตรงนี้ โอ้ ชุดนี้นี่ได้ปลายโหนก โอ้ปลายโหนกปลายนี้สวยนะ สวยมากเลย ผมว่าสวยมากนะ โหนกแต่เรียวมาก นะ เล่มนี้ต้องมาคิดก่อนว่าจะเก็บไว้บูรณะหรือว่าจะขาย ยี่สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะ ดู ดูสิ สวยไหม อ่า นี่สวยนะ ของดีนะ อยู่ในมือผมผมรู้เลยว่าไหนสวย อันไหนไม่สวย ใบดุ้งนิดหน่อย แต่เดี๋ยวดัดดัดได้ แสดงว่า ผ่านการฟันฟันอะไรมานะ ใบนี้สวย นะ ด้ามก็ เดี๋ยวก็ อัดข้างใหม่ก็น่าจะได้นะ ด้ามยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่า ยี่สิบ นิ้วครึ่งนะ เล่มนี้ใบสวยเลย โอเคเล่มต่อไปนะ เล่มนี้ด้ามหลุด หวายด้ามแล้วหวายฝักยังมีอยู่นะ หวายด้ามก็เต็มเลย นะ ฝักแค่ไม่มีเชือกนะใส่เชือกก็สวยแล้วเล่มนี้ ด้ามหลุดเดี๋ยวอัดคลั่งให้นะ โอ้สันหนามาก สันหนา เก้าจุดห้า เอา น่าจะงานลำปางหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีตอกตานะ อ้อดาบศอกนะ อ่านี่ดาบศอกประมาณศอกหนึ่ง ที่เขามีชื่อว่าดาบศอกก็คงยาวประมาณศอกหนึ่งนะ แต่ผมวัดความยาวก่อนว่าเล่มนี้เท่าไหร่ สิบเจ็ดนิ้วอ้าว ก็ ก็ถือว่ายาวเหมือนเล่มแรกนะเนี่ยสิบเจ็ดนิ้วนะเนี่ยเล่มนี้นะอ่านี่ โอเคยาวสิบเจ็ดนิ้วเล่มนี้ นะ ใครสนใจก็ รีบรีบด่วนเลยนะ ช้า อดนะ มีพี่คนหนึ่งเขาจะวิ่งเข้ามาดูที่บ้านพรุ่งนี้ นะ มาต่อ อันนี้คอด้ามเป็นทองเหลืองนะ คอด้ามเป็นทองเหลือง ด้าม ทำเป็น เหมือนเหมือนเชิดขึ้นด้านหลังนิดหน่อยนะ อันนี้ สันหนาอยู่ เจ็ดจุดห้า นะ โอ้ปลายโหนกอีกแล้ว นะ โหนกนิดนึงแต่ปลายเชิดขึ้นหน่อยนึงนะถ้าจะมาดูตรงนี้มันจะโหนก ใบนี้ยาวเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะ ใบนี้ยาวนะ นะ ใครเป็นสายปลายโหนกนะ นะก็ดูเองว่าสวยไหมนะชอบก็ถูกใจก็ทักเข้ามานะ ถ้าอยู่ที่ผมผมก็บอกว่าสวยหมดแหละแต่มันก็สวยจริงอะนะ นี่ แต่ไม่มีเชือกนะ แต่นี่ไปใส่เชือกแล้วก็สวยแล้วนะ มาเล่มต่อไปนะครับ เชือกเดิมนะ หวายฝักเดิมแต่หวายมันเลื่อนนะ แบบเนี้ยไม่ใช่ว่าหวายมันขาดนะหวายมันเลื่อนเพราะว่า นานๆไปอ่ะ ไม้ความชื้นในไม้มันออกนะ ไม้มันจะมีความชื้นว่าความชื้นมันออกมันโดนแดดโดนน้ำโดนฝนเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวชื้นพอแห้งจัดๆมันก็หด แล้วหวายพวกนี้พอแห้งเนี่ยมันก็จะหลวมนะ สังเกตดูดาบบางเล่มเขาจะมี ไม้เป็นเส้นเนี่ยที่เขาเอายัดนั่นแหละผมว่านั่นน่าจะช่วยให้หวายมันกระชับมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนนี้เชือกเชือกเดิม นะ ฝักเดิมเล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์ นะยกเว้นด้ามแต่ว่ารัดคอด้ามเป็นทองแดงนะทองแดงน่าจะงานทางไทยใหญ่ ไทยใหญ่ไทยลื้อนะ จำไม่ได้ว่าไทยอะไรนะ
เออเดี๋ยวไอ้หนึ่งไปกินมื้อ
สันหนา แปดจุดห้า นะครับ เล่มนี้ก็สวยโหนกไหมเกือบโหนกนะเล่มนี้เกือบโหนกนะ นี่นะ แต่ก็ถือว่าเป็นใบที่สวยมากนะ มันโหนกนิดๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม มันสะท้อนเนาะ เนี่ย ดูซิว่าโหนกไหม นะ โหนกนิดๆเมื่อกี้ยาวเท่าไหร่นะ ยาว ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะเออล็อตนี้มีแต่ยาวๆนะ แต่ สมบูรณ์มากๆไม่ค่อยมีนะ ก็ทักมาแล้วกันราคาก็ คงไม่ค่อยแรง อ่ะเล่มนี้ด้าม ด้ามนี้ สมบูรณ์เหมือนกันนะหวายเต็มนะ อ่า ฝัก ฝักไม่มีหวายนะเหลืออยู่เส้นเดียวนี่ ไม่มีตราไม่ได้ตอกตรานะ สันหนาแปดมิล ใบเรียวๆใบจะเรียวๆหน่อยนะ เล่มนี้ นะครับ ความกว้างของใบตลอดทั้งใบเลยเท่าๆกัน นะ เล่มนี้ผ่านการรับมาพอสมควรนะครับยาว ยาวเท่าไหร่ ยาวสิบแปดนิ้วสิบแปดนิ้วหนึ่งหุนนะเล่มนี้ มาต่อกันอีกเล่มโอ้โหเล่มนี้ลงรักมาโหดมากเลยนะ ลงรักมาอย่างโหดเลยนี่ อันนี้เป็นโลหะอะไร โลหะอะไรไม่รู้ไม่ใช่เงินมั้งเนี่ยแต่ลงรักมาค่อนข้างโหดดุมาก สันดาบ สันดาบหนาสิบเอ็ดมิลนะ สิบเอ็ดมิล ปลายไว้นี่เองนะครับปลายไว้นะโอ้โหรอยบินดู ดูรอยบินเห็นไหม เห็นไหม ผ่านการใช้งานมาเลยเนี่ย นี่ปลายไว้เลยครับนี่ ปลายไว้แต่เป็นไว้ ยุคเดียวกับตัวนี้ผมหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย ไว้ลัดฉานเนี่ยอันนี้ก็ด้ามสั้นเหมือนกันเนี่ยก็ทำด้ามสั้นเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่เล่มนี้จะยาวมากนะ เล่มนี้จะยาวมากปลายไว้นะ อันนี้ก็ไว้เหมือนกันแต่ไว้นี่สิบเก้านิ้วแต่นี่เท่าไหร่กี่นิ้ววะ กี่นิ้วเดี๋ยวมาดูกันว่ายาวเท่าไหร่ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับเล่มนี้ยี่สิบสี่นิ้วนะ นี่ปลายไว้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ มีรอยประทะอยู่ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ สี่จุดสันดาบไม่มีรอยประทะนะ นี่ ยี่สิบสี่นิ้วมาแล้วนะ โอเคเก็บก่อนนะครับยี่สิบสี่นิ้ว ด้ามนี้จะมีพันผ้าพันผ้าดิบแล้วก็ลงรักทับนะ นี่นะครับ ขนบของไหนไม่รู้นะ น้ำซ่า สวยเล่มนี้ใบสวยมาก มาต่อกันอีกเล่มหนึ่ง นี่บอกบ่งบอกเลยเป็น ทำที่พม่านะมีภาษาพม่าด้วยเห็นไหม เห็นไหม คอด้ามเป็นภาษาพม่า โลหะอะไรไม่รู้นะ ฝักก็มีหวายอยู่ประมาณนี้นะครับ สันดาบ สันดาบหนาอยู่โอ้เดี๋ยว แปดมิลนะ มาตรฐานที่แปดมิล ดาบเป็นปลาย มันทรงใบข้าวนะ แต่มีรอยประทะ ตรงท้องเนี่ยตรงใบดาบเนี่ยตรงคมเนี่ยมีหนึ่งจุดรอยบิ่น สันนี่ สันไม่มีรอยรอยประทะนี่ เห็นไหม สวยนะเล่มนี้ก็สวยนะ ใบแหลมเชียว อ่าใบยาวเกือบยี่สิบนิ้วขาดไปหุนหนึ่งนะ หุนหนึ่งก็กี่มิลนะ เกือบยี่สิบนิ้ว ก็ขาดไปประมาณ หกเจ็ด มิล นะ เล่มนี้ โอเค เก็บดาบเข้าฝัก ต่อไปมาเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่สิบสามนะ นี่ ฝักสวยๆแปลกๆนะ ไม่รู้ฝักใช่ฝักมันหรือเปล่านะ แต่ฝักสวยดี นี่ ด้าม ด้ามนี้ผมเหมือนผมเคยที่มีคนได้ยิน มีเคยได้ยินเขาบอกมานะว่าฝักด้ามที่ทำแบบนี้เนี่ย เป็นงานของลื้อนะ ไทยลื้อนะ ใช่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีก แล้วก็ ฝักเนี่ยเขาจะรัดเชือก รัดเชือกแล้วก็ลงรักทับนะ ไม่ได้เป็นหวายนะ เออ นี่ ใบ ใบดาบนี่ดูสันก่อนนะ ปลายอะไรไม่รู้ สันหนา แปดจุดห้า นะครับ โอ้ย ปลายบัวนี่เอง นี่ ปลายบัว ปลายบัว ปลายบัวเชิดนิดนึงนะเนี่ย สวยนะเนี่ย <laughs> เออ ผมชอบเล่มนี้ <laughs> ถ้าเก็บคงจะเก็บเล่มนี้แหละ ฝักแปลกดี นะ สิบแปด นิ้วไม่ยาวมากนะครับ เหมาะกับการพกพาเป็นที่สุดเลยนะ โอ้ แต่ใบคมมากเลย อืม ฝักนี่น่าจะเป็นของของมันละถูกต้อง แค่เขาทำปลายให้มันกว้างเฉยๆนะ เพราะว่า ดูลักษณะการใส่แล้วเนี่ย มันจะกระชับนะ เล่มนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวต้องมีรีวิวเพิ่มเติมเล่มนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลก่อนว่าแปลกๆเล่มนี้นะ แต่ทำได้ออกมาสวย มีเสน่ห์นะครับ นะ เล่มนี้ ห้ามถามราคา นะ เล่มอื่นถามมาได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไม่ชัวร์จะเก็บไหมนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ดาบเข้าเยอะมากนะ ดาบเข้าเยอะมาก แล้วก็ รวมแล้วกี่เล่ม ทั้งหมดอยู่ สี่สิบเจ็ด เล่มนะ ที่เข้ามาเดือนนี้นะ ดาบผมนะ เฮ้ย สี่สิบหก สี่สิบหก เล่มทั้งหมดนะ ก็เหลืออยู่ชุดนี้แหละ นะครับ สำหรับเดือนนี้ เดือนหน้าไม่รู้จะมาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ ต้องรอลุ้นว่าจะมาไหม เดือนนี้ไม่รู้เป็นอะไรเข้าเยอะมากเลย สงสัยเดือนนี้นี่ผมน่าจะทำ น่าจะเป็นแชมป์ขายดาบเยอะสุดมั้ง <laughs> โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ช่วงนี้ช่วงโควิดก็เรารักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆนะ อย่าคิดว่ามันไม่รุนแรงนะ อันตรายมากนะ นะ บางคนชะล่าใจนะ เห็นว่า เอ้ย ที่ผ่านมาเดี๋ยวแป๊บเดียวก็คุมได้ แต่รอบนี้มันมันหนักเอาเรื่องอยู่นะครับ อยู่บ้านแล้วกันนะ ถ้าไม่จำเป็นจะออกไปไหน ออกไปไหนก็ ปิดหน้ากากให้มิดชิดนะครับ แล้วก็ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับลาด้วยเล่มนี้นะให้ชมอีกรอบหนึ่ง นะฝากเป็นแบบนี้นะ อืมด้ามเป็นแบบนี้ ด้ามแบบนี้อยากได้มานานแล้วนะรู้สึกมันกระชับนะ เดี๋ยวมาทำคลิปกัน ยังไม่รู้ว่าเป็นดาบที่ไหนยังไงยังไม่ชัดเจนเบื้องต้นก็บอกว่าเป็นลื้อก่อนแต่ลื้อจริงไหม ค่อยว่ากัน เชือกนี้น่าจะเดิมนะ นี่ทำเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ